1 นาทีกับกปถ.
ช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลที่มีวันหยุดยาวต่อเนื่องกันหลายวัน มีประชาชนส่วนใหญ่เดินทางกลับภูมิลำเนา และเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ โดยส่วนมากก็จะไปเป็นหมู่คณะ จึงจะต้องเช่าเหมารถโดยสารสาธารณะที่มีบริการให้เช่า เป็นการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมใช้สำหรับการเดินทาง รัฐบาลและกระทรวงคมนาคม จึงแนะนำวิธีเลือกรถโดยสารสาธารณะเช่าเหมาสำหรับการเดินทางเป็นหมู่คณะ เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยในการเดินทาง ประชาชนควรเลือกใช้บริการจากผู้ประกอบการขนส่งที่ได้มาตรฐาน รถโดยสารสาธารณะต้องจดทะเบียนอย่างถูกต้อง ผ่านการตรวจสภาพรถ และภาษีถูกต้องตรงตามระยะเวลา มีการจัดทำประกันภัยตามที่กฎหมายกำหนด ควรมีการวางแผนการเดินทางอย่างเหมาะสม หลีกเลี่ยงการเดินทางในเวลากลางคืน และเลือกใช้รถที่มีความเหมาะสมกับจำนวนผู้โดยสารและสภาพเส้นทาง
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม